สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาชีววิทยาชั้นปีที่สาม วันนี้พวกเรามานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเมล็ดส้ม ในสูตรอาหาร เอ็ม เอส ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเมล็ดส้ม หนึ่ง เมล็ดส้มจำนวน ห้าสิบ เมล็ด สอง ตะเกียงแอลกอฮอล์ สาม ฟอร์เซป สี่ จานเพาะเลี้ยง ห้า มีด หก ตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เจ็ด ตะแกรง แปด ขวดแก้วขนาด ห้า มิลลิลิตร พร้อมฝาปิด เก้า ขวดที่ใส่แอลกอฮอล์ที่มีสำลีอยู่ สิบ ผ้าเช็ดมือ สิบเอ็ด รองเท้าปลอดเชื้อ สิบสอง เสื้อกาว สิบสาม กระดาษทิชชู่ อาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเมล็ดส้มคือ อาหารสูตร เอ็ม เอส ขั้นตอนในการทำการทดลอง หนึ่ง เตรียมเมล็ดส้มประมาณ ห้าสิบ เมล็ดต่อหนึ่งกลุ่ม สอง เตรียมขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อขนาด ห้า มิลลิลิตร จำนวนหนึ่งขวด แล้วนำเมล็ดส้มใส่ลงไปในขวด นำแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ลงไป เขย่าขวด โดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาที สาม จากนั้น เทแอลกอฮอล์ออก แล้วใส่น้ำที่ผ่านการออโตเคลฟมาแล้ว ใส่ลงไปแล้วเขย่าอีกครั้ง ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เพื่อล้างเอาแอลกอฮอล์ออก ทำไปเรื่อยๆจนครบ สาม ครั้ง สี่ เมื่อเข้าห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ถอดรองเท้า และฆ่าเชื้อที่มือด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า เข้าห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยเตรียมขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่มีสูตรอาหาร เอ็ม เอส เอาไว้ หก ทำความสะอาดตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชด้วยแอลกอฮอล์ และนำอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปใส่ในตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และเปิด ยู วี ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนทำการทดลอง เจ็ด เมื่อลงมือปฏิบัติต้องปิด ยู วี และเปิดไฟในตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แปด จากนั้นนำเถาเพจมารนไฟบริเวณฝาเปิดปิดของเถาเพจ นำเพจออกมา รนไฟบริเวณรอบฝาเปิดปิดของเพจ จากนั้น รนปากขวดที่มีเมล็ดส้มอยู่ แล้วเปิดเพจที่ได้ทำการรนไฟไว้เมื่อสักครู่ เทเมล็ดส้มลงไปในเพจ หยิบคอเซป แล้วนำขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่มีสูตรอาหาร เอ็ม เอส มารนไฟ ก่อนจะปิดฝาขวด และรนไฟอีกครั้งเมื่อปิดฝาขวด เก้า ตั้งขวดให้เอียง ฝาขวดจะอยู่บริเวณด้านล่างมือที่จับคอเซป แล้วนำคอเซปมาหยิบเมล็ดส้มทีละเมล็ด ใส่ลงไปในอาหารเลี้ยงเชื้อประมาณ สาม เมล็ด โดยให้เมล็ดจมไปในอาหารเลี้ยงเชื้อ จากนั้น รนบริเวณรอบๆขอบขวด และฝาก่อนจะปิดขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สิบ ติดป้ายแสดงรายละเอียด และเก็บรักษาไว้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สรุปผลการทดลองการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเมล็ดส้มจำนวน สิบสอง ขวด สัปดาห์ที่หนึ่ง มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน สาม ขวด ไม่มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน เก้า ขวด ไม่เกิดการคอนเชื้อราหรือแบคทีเรีย สัปดาห์ที่สอง มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน สาม ขวด ไม่มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน เก้า ขวด ไม่เกิดการคอนเชื้อราหรือแบคทีเรีย สัปดาห์ที่สาม มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน หก ขวด ไม่มีการงอกจำนวน หก ขวด ไม่เกิดการคอนเชื้อราหรือแบคทีเรีย สัปดาห์ที่สี่ มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน แปด ขวด ไม่มีการงอกของเนื้อเยื่อจำนวน สี่ ขวด ไม่เกิดการคอนเชื้อราหรือแบคทีเรีย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ